เราก็มาให้ทานเสีย มาสร้างเสนาสนะเสีย อะไรที่เป็นประโยชน์กับศาสนาเรามาทำไว้ นั่นแหละเราจะได้สมบัติของเรา สมบัตินี้เป็นสมบัติที่เรียกว่าเราไปอยู่ที่ไหนจะไม่อดอยากยากแค้น แต่ภาวนาเนี่ยนะถ้าไปอยู่ที่ไหนเราเป็นคนมีปัญญา แต่ว่าน่าเสียดายอย่างเดียวคนที่มีปัญญาเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้นึกถึงเรื่องศาสนา แต่มันจะนึกว่าเราทำไมถึงจะรวยมากกว่านี้อีกนะมันคิดไปอย่างนี้เลยทำไมเราจะมีลาภมากกว่านี้ แล้วก็ไปทำไปทำมาก็กลายเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ เรื่องไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างสมมุติว่าเนี่ยเราก็ยากจนคนแค้นกันอยู่เนี่ยราษฎร พอเขาบวชเขา การเมืองเขาบวชกันมาก็เดี๋ยวก็เอาเขามาหย่อนกัน500 1,000 อย่างนี้เขาก็เรียกคืนหมดเนี่ย แล้วเราเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า เอาธรรมะเป็นที่พึ่งเนี่ย ก็มีแค่นี้สอนแล้วธรรมะธรรมะก็ไม่พ้นอยู่ธรรมะ ธรรมะไม่ให้เมาอารมณ์ ให้รู้อารมณ์แล้วก็ละมันรู้อารมณ์แล้วก็ละมันนี่เขาเรียกว่าธรรมะ สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ปล่อยวางอารมณ์ให้หมด เดินก็รู้นั่งก็รู้เดินก็รู้เอาความรู้ตัวเดียว รู้แล้วก็ไม่เอาดีเอาชั่วด้วยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เอาดีเอาชั่วรู้ ทีนี้ตัวรู้เนี่ยสมมติถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย เพราะอะไรมันจะเกิด มากกว่ารู้เนี่ยเราจะเห็นมัน ว่าอ๋อมันจะไปแล้วมันจะคิดแล้วมันจะนึกแล้ว ก็คุมอารมณ์ไว้เนี่ยตัวรู้ มันจะสร้างอารมณ์ ทีนี้เราอยากจะสร้างอารมณ์ว่ามันมาภาวนานี่เนี่ย มาอยู่เป็นผู้ไกลจากกิเลสเสีย มาอยู่พุทธเจ้า พุทลมเข้าโธลมออก เนี่ยพุทธคุณ เมื่อเรานึกถึงพุทธคุณแล้ว ธรรมคุณก็ต้องตามมา เมื่อนึกถึง ธรรมคุณได้แล้วก็สังฆคุณก็ตามมาเนี่ยก็จะโยมมานั่งอยู่เนี่ย สังฆคุณก็มานั่งสอนกันอยู่เนี่ย เกิดจากคุณของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น พระรัตนะสาม พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ เป็นความ ทำให้ใจเราสบายขึ้นมาก ทีนี้ กโยมก็ถือว่า มาอยู่เนี่ยสมมติสมัยก่อนเนี่ยอาตมาเคยมาครั้งแรกเลยโยมยังตุ่นเนี่ย ยังบอกว่าอาตมาจะมาอยู่ที่ เนี่ยเราก็จะมาภาวนา เขาก็บอกว่าลูกมาจากไหนก็มาจากหลวงพ่อสนอง บอกโอ้ดีเลย เพราะว่าหลวงพ่อสนองไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครมาสอนนะ ไม่มีใครมาสอน แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ ก็เอาคำสอนพุทธของหลวงพ่อสนองนี่แหละมาใช้ มาสอนโยม ให้รู้จักบุญรู้จักบาป สอนต่อว่างั้นมีทุนอยู่บ้างแล้ว คราวนี้มาทำให้มันมากขึ้นอีก เนี่ย มันก็จะยกระดับไปเรื่อย ทีนี้ต่อไปแล้วอาตมาว่าอยู่ต่อไปเนี่ย อาตมาไม่อยู่คนอื่นก็จะรับมรดกจากเรา เพราะอะไร เพราะว่าทุกคน ที่เราทำไปเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่า เรามาบวชแล้วเราก็ต้องมาทำอย่างเนี้ย พอ มาใช้หนี้เขา ข้าวน้ำที่เขาให้เรากินเนี่ย มันเป็นบุญคุณ เราก็เอาคุณของพระพุทธเจ้ามาช่วยเขาด้วย คุณของพระพุทธเจ้าคือให้มาบริกรรมภาวนาเสีย ก็เรียกกรรมฐาน เป็นฐานของใจ ให้เอาใจเป็นหลัก ใจไม่นึกไม่คิด ใจรู้ใจเห็น ว่าโทษของเราก็คือใจเราเองนี่แหละ ไม่ใช่ที่อื่นเลย ตอนนี้ก็มีแค่นี้ จำนะ เพราะว่า เมื่อเราได้แล้วเราก็เอาไปปฏิบัติด้วย ไม่ใช่ว่ามาอยู่กับวัดแล้วก็มาภาว